ครับ เป็นลูกแล้วครับ วันนี้ก็ จะลองเก็บมาแกงดูนะครับ นี่ อันนี้เป็นเม็ดเขาใช่ไหมครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อทั้งหมดนะ แล้วก็ตัดตรงนี้ก่อน นี่ครับ นี่ เนื้อกำลังพอแกงเลยครับ เนียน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  เดี๋ยวลองผ่าดูเม็ดนะครับ ว่าลูกอย่างเงี้ยจะได้เม็ดเยอะไหมนะ โอ้เม็ดเยอะมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวลอง ไม่ได้เอาช้อนมาเนาะ ไม่เป็นไรครับ อืมเม็ดกำลังอ่อนๆเลย โอ้ ถ้าเก็บไว้แก่นี้ได้ เกินห้าสิบเมล็ดนะครับเนี่ย เม็ดเต็มๆทั้งนั้นเลยครับ ไม่เป็นไรครับลองชิมดูครับ ก็จะได้รู้เนาะว่าฟักทองอ่อนเป็นอย่างไรนะครับของพันธุ์นี้นะ เราเคยกินแต่ฟักทองแก่แล้วนะครับเขาก็เนียนนุ่มเนื้อละเอียดดีนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะลองมาแกงกินดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับโอ้ เพื่อนๆครับ ผลนี้ผมว่าเมล็ดนี่แค่ฝั่งเดียวนี่ก็จะห้าสิบแล้วนะครับไม่รู้ มาดูฝั่งนี้ด้วยครับ ถึงร้อยเม็ดครับ ถ้าเก็บไว้แก่นี่ถึงร้อยเม็ดแน่นอน ชีวิตคือการเรียนรู้ครับพัฒนากันไปครับ เพื่อนๆว่า เงือกสองใจนะครับเขาจะหวงเม็ดมากนะครับ แต่สำหรับบ้านพันไม้พอเพียงนี่ รู้สึกจะเป็นพันลูกดกครับ <laughs> เม็ดเยอะมาก โอเคครับ จะเก็บไว้แกงนะครับมาดูเม็ดกันครับ เพื่อนๆ ไก่ร้อยครับ <laughs> ไก่ร้อยเมล็ดครับ ลูกนี้ครับโอ้ เป็นไงครับพันลูกดกฟักทองเงือกสองใจบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ลูกโตจะมาแกงดูนะครับว่าอร่อยไหมนะครับ แล้วก็โอ้ดูเม็ดครับ โอ้ สะออนเม็ดครับสะออนเม็ด วันนี้นะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ผ่าฟักทองเงือกสองใจนะครับ ดูเนื้อตอนอ่อนๆเนาะแล้วก็มาดูซินะครับว่า ที่เขาว่าหวงเมล็ดเนี่ยหวงขนาดไหนนะครับ นี่ครับ หวงขนาดนี้ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฟักทองเงือกสองใจครับ